ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจ และก็ที่กดติดตามผม วันนี้ผมมียอด เพื่อนๆติดตามกด Subscribe ผมไว้เกิน หนึ่งหมื่น คนแล้วครับ อันนี้ขอขอบคุณจากจากใจจริงเลยนะครับ และขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ช่วยกันร่วมแชร์ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ทางไหน ผมต้องขอขอบคุณมากครับ และขอขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ทั้งในเอเชีย ในตะวันออกกลาง แล้วก็ใน ยุโรปนะครับ ซึ่งก็มีคนไทยอยู่หลายๆคน อยู่ที่นั่น ก็เพื่อนๆคนไทยเราก็จะได้รับข้อมูลข่าวสาร ของคนไทย แล้วก็วันนี้ผมได้มีโอกาส <coughs> ไปหาอาจารย์อีกแล้วครับ ไปหาอาจารย์ ไปช่วยแก ซ่อมแซมบ้านนิดหน่อย ก็ ก็เลยนั่งคุยกัน ก็เลยได้สูตร เลขเด่นบนมานะครับ เลขเด่นบนสองตัวของอาจารย์ ก็ มาดูนะครับ มาดูวิธีกัน วิธีของอาจารย์ที่อาจารย์คิด วิธีคิดของอาจารย์นะครับ เราจะใช้หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกด้วย เอามาลบด้วยสิบสองนะครับ ไม่ใช่บวก เอามาลบด้วยสิบสองนะครับ ก็คือเอาสิบสองตั้ง สิบสองนี้ผมก็ได้ถามมานะครับว่าแกเอาเลขสิบสองนี้มาจากไหน ก็คือ เลขสิบสองนี้ก็คือเลขเดือนนะครับ หนึ่งปีมันมีสิบสองเดือน แกก็เลยใช้กำลังเดือน เขาเรียกว่าเลขกำลังวันหรือกำลังเดือนของแกเนี่ยแหละครับ มาคิด ก็เราใช้หลักแสนนะครับ ไปลบสิบสอง ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ก็ลดแต้มนะครับ ลดแต้มไปอีกหนึ่งแต้ม ยกตัวอย่างนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับ ปีห้าแปด เลขที่ออก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ หลักแสนก็คือศูนย์นะครับ เราสิบสองตั้งเลยครับ แล้วลบด้วยศูนย์ สิบสอง ลบด้วยศูนย์ มันก็ได้สิบสองใช่ไหมครับ ได้สิบสอง ก็คือสอง ลดไปหนึ่งตำแหน่งครับ ก็คือหนึ่ง จะได้เป็นสอง หนึ่งนะครับ ผมว่าถัดมาออกหนึ่ง สี่ แปดนะครับ เลขหนึ่ง นะครับ เลขหนึ่งมา นี่คือเลขเด่นของแกนะครับ เลขเด่นของแกที่แก ที่แกคำนวณเอาไว้ งวดถัดมาเลยครับ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด นะครับ หลักแสน คือเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดลบสิบสองนะครับ ก็เหลือห้าแล้วก็สี่นะครับ นะครับ เลขที่ออกแปด สอง ห้าครับ เลขของแกเดินดีนะครับเพื่อนๆเลขของแกเดินดีมาก งวดถัดมาเลยครับ หลักแสนห้านะครับ ห้า สิบสองเป็นตัวตั้งลบด้วยห้านะครับ ก็จะเหลือเจ็ดแล้วก็นับถอยหลังไปครับหก งวดถัดมาออกหกสามศูนย์นะครับของแกเข้าทุกงวดครับเข้าทุกงวด มันเป็นเลขเด่นของแกครับเลขเด่นเลขเด่นบน งวดถัดมาเลยครับหลักแสนได้เก้านะครับ เอาสิบสองตั้งลบด้วยเก้า ก็จะเหลือสามนะครับลดไปหนึ่งตำแหน่งก็คือคือสองก็คือสามแล้วก็สองนะครับ ตัวเด่น งวดถัดมาออกสองหนึ่งหนึ่ง ดูครับคิดต่อเลยครับ หลักแสนคือสามเอาสามลบสิบสอง ก็จะเหลือเก้านะครับ เก้าลดไปอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือแปดนะครับก็จะเป็น สอง เลขที่ออกสองแปดสามนะครับเลขเด่นแกแปดครับแปด งวดของวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับปีห้าแปดนะครับปีห้าแปด เจ็ดเก้าห้าสองแปดสาม หลักแสนคือเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดลบสิบสองนะครับ ก็จะเหลือห้าลดไปหนึ่งก็คือสี่ก็จะเหลือห้ากับสี่นะครับ เลขที่ออกสามห้าศูนย์นะครับ ต่อเลยครับ งวดของวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีห้าแปด หลักแสนคือเก้านะครับ เอาเก้าไปลบสิบสองเลยครับ ก็จะเหลือสามลดมาหนึ่งตำแหน่งก็คือสองนะครับ เลขที่ออกสองห้าห้า งวดของวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองนะครับ เก้าสามศูนย์สองห้าห้าแสนคือเก้านะครับ เอาเก้าลบด้วยสิบสองเลยครับก็จะเหลือสาม สามลดมาหนึ่งตำแหน่งก็คือสองจะเป็นสามแล้วก็สองนะครับ งวดถัดมาออกสองหนึ่งเจ็ดนะครับสองแกก็มาอีก วันที่สามสิบเดือนสิบสอง ศูนย์ศูนย์แปดสองหนึ่งเจ็ด นะครับ หลักแสนคือศูนย์ เราเอาศูนย์มาตั้งเลยครับเอาศูนย์ลบด้วยสิบสอง ก็จะเหลือสิบสองก็คือสองนะครับ สองแล้วลดไปหนึ่งตำแหน่งก็คือหนึ่งก็กลายเป็นสองกับหนึ่ง งวดถัดมาออกสามเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขเด่นของแกหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งกับสอง หนึ่งมานะครับ งวดของวันที่สิบหก เดือนหนึ่งปีห้าเก้านะครับ นี่เป็นงวดแรกของปีนี้นะครับสิบหกเดือนหนึ่งปีห้าเก้า สามศูนย์สี่สามเจ็ดหนึ่ง หลักแสนคือสามนะครับ สามเอาไปลบสิบสองก็จะเหลือเก้านะครับ เก้าลดไปหนึ่งตำแหน่งก็คือแปดนะครับก็จะเหลือเก้าแล้วก็แปดนะครับ ผลออกมาคือ แปดศูนย์ศูนย์นะครับเลขเด่นของแก เก้ากับแปด แปดมีนะครับแปดมี งวดของวันที่หนึ่งเดือนสองปีห้าเก้านะครับเก้าสองเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ แสนคือเก้านะครับ เอาเก้าไปลบด้วยสิบสองนะครับ ก็จะได้สาม นับถอยหลังคือสองนะครับจะได้เป็นสามแล้วก็สองนะครับ งวดถัดมาออกสามหกสี่นะครับ นะครับสาม สามเลขเด่นของแกเข้าเข้าเข้ามาเยอะมากครับ เข้าทุกงวดครับ พอวันที่สิบหกเดือนสองปีห้าเก้านะครับสามห้าหกสามหกสี่ หลักแสนคือสามนะครับ สามลบสิบสอง ก็จะเหลือเก้า ลดไปหนึ่งตำแหน่งก็คือแปดนะครับ ก็จะได้เก้าแล้วก็แปด งวดถัดมาออกหกแปดหกนะครับ แปดนะครับของแกเข้าแปด งวดของวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับ สี่สามเก้าหกแปดหก หลักแสนคือสี่นะครับหลักแสนคือสี่ เอาสี่ไปลบสิบสองเลยครับ ก็จะเหลือแปด นับถอยหลังก็คือเจ็ดนะครับก็จะเป็นแปดแล้วก็เจ็ด ผลออกมางวดถัดมา ก็คือเก้าหนึ่งแปดเห็นไหมครับแปดเข้าอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วนะครับ งวดของวันที่สิบหกเดือนสามนะครับเลขที่ออกหนึ่งสามสี่เก้าหนึ่งแปดหลักแสนคือหนึ่งนะครับ หลักแสนคือหนึ่ง นะครับเราก็เอาหนึ่งลบด้วยสิบสองนะครับหนึ่งไปลบสิบสอง ก็จะเหลือ สิบเอ็ดใช่ไหมครับ สิบเอ็ดมันก็คือหนึ่ง หนึ่งนับถอยหลังก็คือศูนย์นะครับก็กลายเป็นหนึ่งแล้วก็ศูนย์ เห็นไหมครับ งวดของวันที่ หนึ่งเดือนสี่นะครับ เจ็ดสองศูนย์นะครับศูนย์มานะครับศูนย์มาของแก เรามาคิดของวันที่หนึ่งเดือนสี่เลยครับ หนึ่งเดือนสี่ปีห้าเก้านะครับ ศูนย์หกหกเจ็ดสองศูนย์ หลักแสนคือศูนย์นะครับ ศูนย์ลบสิบสองมันก็ได้สิบสองนะครับมันก็คือสองนะครับ เรามาตั้งเลยครับสอง ลดไปหนึ่งตำแหน่งครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองหนึ่ง เรามาลุ้นกันดูนะครับว่า งวดของวันที่สิบหกเมษายนเนี่ยครับ ว่าเลขสองและเลขหนึ่งเนี่ยมันจะมาตามที่แกบอกหรือเปล่า ดูนะครับสถิติของแก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่งวดซ้อนแล้วนะครับสิบสี่งวดซ้อน เรามาดูกันว่างวดที่ที่สิบห้าเนี่ยมันจะมาหรือเปล่า ดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำได้เขียนเป็นสามตัวบนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเลขสามตัวบนของผมชุดของผม แล้วก็เลขสามตัวบนชุดของอาจารย์นะครับ เอามาเขียน ว่าของใครได้อะไรกันบ้าง แล้วเลขที่มันเหมือนกันมีอะไรกันบ้าง ระหว่างของผมกับของอาจารย์ แต่ว่าสูตรตัดเลขเนี่ยครับ ผมจะถือของอาจารย์นะครับ ผมจะถือเป็นของอาจารย์ เอาไปตัดเลขของผมด้วยนะครับ เพราะว่าสูตรของแก สูตรของแกดีนะครับ สูตรของแกดีมากเลย ในในปีห้าเก้ามันก็เข้ามา ทุกงวดแล้วครับ ปีห้าเก้าเข้ามาทุกงวดเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ อย่าลืม กด Subscribe ผมไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปดีๆ มีอะไรเด่นๆ เพื่อนๆก็จะได้รู้ แล้วจะได้รู้ จะมีข้อความส่งไปหาให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะได้ติดตามกันต่อไป ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทุกๆคน ที่ให้การสนับสนุนนะครับ แม้ว่าบางครั้งบางคราวเลขที่ผมคิดคำนวณให้มันมันไม่เข้า มันไม่ตรง ก็เพื่อนๆยังให้กำลังใจกันอยู่นะครับ ผมเองก็ได้จะมีกำลังใจในการ ค้นหาสูตรใหม่ๆ เอามาเป็นแนวทาง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ใกล้จะวันสงกรานต์แล้ว เดินทางกันปลอดภัยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปสามตัวบนนะครับ อันนี้ก็เป็นสองตัวเด่น เด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัวบน ก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆเองก็จะมีแนวทางในการคิด สูตรเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ มันมันจะดีกว่า และอย่าลืมนะครับ ยังไงผมก็ขอสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาล กันไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่า เราจะได้มีโอกาสตรวจรางวัลได้หลายรางวัล สำหรับคลิปสองตัวบนนี้ก็ สองตัวบนเด่นหนึ่งตัวก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปสามตัวบน ทั้งสองสูตร ขอบคุณมากครับ